ต้นโพเงินล้านจาน
เข้ามาแปดงวดติดๆ
จานเล่าประวัติต้นโพเงินล้านอีกฟังอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ไม่มีหลุดครับ ไม่มีพลาดครับ
ก็ต้นโพเงินล้านแต่ก่อนนะจะเป็นต้นเล็กๆจะเกิดคู่กับต้นไทรพอเราตัดไปปุ๊บเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่
ครับ
พอตัดปุ๊บเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้วเราก็สังเกตว่าจะมีพอวันหนึ่งเราไปตัดเขาไปนอนปุ๊บมองมา แต่เห็นด้วยตาเปล่านะ จะมีไก่ตัวใหญ่ ตัวสีดำยืนอยู่ดำทมิฬเลย ตัวสูงเท่าคน อาจารย์ก็ตอนนั้นอาจารย์ยังเด็กอยู่ อาจารย์ก็มองมาเห็นตัวสีดำเลย เป็นไก่ตัวตัวใหญ่ๆ ทีนี้ก็อาจารย์ก็เลย คิดว่าเป็นผี
อืม
แต่ไม่คิดว่าตรงนี้จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยพอตัวเองได้อ่ามีการสัมผัสหรือมีการรู้เกี่ยวกับในเรื่องของวิญญาณ ก็จะรู้ว่าอ๋อแสดงว่าตรงนี้เป็นที่อ่าเทพมาอยู่ เทวดามาอยู่สิงสถิตอยู่ตรงนี้ มาให้ความอ่าสำเร็จมาให้พรเรา ก็เลยหลังจากนั้นอาจารย์ก็จากหลังจากขอได้เงินล้าน ก็เลยตั้งศาลให้ท่าน ตั้งศาลเสร็จก็ให้ท่านอยู่ที่นี่เลย ตรงนี้จะเป็นที่ร่มเย็นมากเลยนะร่มเย็นกลางวันนี่ก็จะเย็น ตรงนี้เย็น
อาจารย์มา เย็นมากเลยตอนนี้
เย็นทั้งคืน
เห็นแม่บอกว่าทำลายหลายครั้งแล้วไม่ไม่ไม่
ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
ทำลายก็ยังเกิดขึ้นเหมือนเดิม เอาไฟเผาก็ยังเกิด คือไม่ยอมตาย
อืม
คือจะเกิดขึ้นมาตลอดเวลาต้นโพตัวนี้
ที่ตายคือต้นไทรตัวเดียว
ใช่ จะเป็นเขาเรียกว่าต้นต้นโพคู่บารมีอาจารย์
อืม
เกิดขึ้นพร้อมอาจารย์ ไม่มีใครทำลายได้ ก็ยังอยู่ ปัจจุบันใครที่จะสามารถแวะมากราบได้ก็แวะมาได้ขอพรเนาะ
ครับเห็นอาจารย์บอกว่าถ้าขอหวยขออะไร
อ่า
อาจารย์จะมาขอตรงนี้ด้วย
ขอตรงนี้ด้วย
ให้เขาแต่งวดนี้
ก็จะมาขอพรแอบมา คือบางทีลูกศิษย์ไม่รู้ว่าอาจารย์ไปไหนก็นี่แหละอาจารย์ก็จะมาขอพรท่านตรงนี้ อยู่จุดนี้ก็จะแอบมาขอพรท่าน
แต่งวดนี้ไม่ได้มา
งวดนี้ไม่ได้มาเพราะว่าไม่สบาย
ไม่สบาย
อาจารย์ป่วยมาสามสี่วัน นี่ตอนนี้ก็เสียงก็เปลี่ยนเนาะเสียงเสียงอาจารย์ยังเปลี่ยนอยู่ใช่ไหม
เสียงเปลี่ยน ครับเสียงเหมือนกับเป็นนางรองตอนนี้
ใช่
เสียงแหบๆ
แหบๆตอนนี้เสียงอาจารย์ก็ยังเปลี่ยนอยู่ คือเสียงไม่เหมือนเดิม อาจารย์ก็ไม่สบายมาสามสี่วันแล้ว แล้วก็อ่า สมาธิก็มีคนมาหาเยอะก็ไม่ค่อย เราก็ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่
ไม่นิ่งเนาะ
ไม่ค่อยนิ่ง แล้วอาจารย์ก็เลยว่า เดี๋ยวถัดจาก วันนี้ไปต้นไปเลย อาจารย์ก็จะฝึกสมาธิก่อน ก็จะนั่งสมาธินั่งสมาธิคือไม่ไม่จะไม่จิตจะไม่วอกแวกก็คือหลังจากวันนี้ไปก็จะนั่งสมาธิไปเรื่อย
ครับ จนได้ตัวเลขชัดเจนถึงปล่อย
ๆก็ถ้าได้ตัวเลขชัดเจนปุ๊บก็คือปล่อยเลย
ครับ
แล้วก็ถ้ามีลูกศิษย์มาหาหรืออะไรมาหาก็จะเขียนให้เลยอ่าคือจะไม่ให้รอนาน
ครับ ครับพิมพ์พิมพ์รอกันแล้วกันนะครับ FC นะครับนี่คือต้นโพของอาจารย์กับคู่บารมีอาจารย์นะครับ
แชร์
ก็ FC ฝาก
ก็
อยากติดตามเลขอาจารย์ก็ต้องกดติดตามรอเลยครับ
ติดตามดู ลงไป
ทาง YouTube นะครับ
ช่วยกดแชร์
ครับ ตามช่องเลยแต่ใครอยากได้เลขอาจารย์นะครับ เรามาไม่ได้อยู่ไกลต่างประเทศก็ดีนะครับ ให้กดติดตามทางช่องนะครับ จะได้ไม่พลาดเลขของอาจารย์นะครับ
นะครับโอ้เปิดเอาฝาเอ็มร้อย
เอานี้เลข
เราจะเปิดไฟร้อยดูเนาะ
เพื่อ
วันนี้ว่าจะมีเลขอะไร
ครับครับ
อาจารย์ก่อนก่อนที่จะดูอาจารย์ลองพูดที่เลขอะไรมีตัวไหน
มีเลขอะไรเนาะมีเลขสี่ไหม
เลขสี่อีกแล้ว
ซีอะไรบ่
ฮะ
เลขซีอาจารย์
เอามีไหม
ไม่มีสี่เนาะ
ไม่มีสี่
เลขอะไรอาจารย์
จะมีแปด
แปดแปดดังนะแปด
แปดสองหก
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 โอ้เลขแปดสองหก
เลขฝากระถิ่นเหลืองวิ่งรัว
ฝาเครื่องดื่มครับ
แปดสองหก
ถ้าเป็นของหลวงปู่นี่จะแม่นมากเลย
ถ้าเป็นของปู่สวงนี่สุดยอด
โอ้โห
อืม
มา
แปดสองหก
อืม
แปดสองหกเลย FC เนี่ยสาธุสาธุในฟังเด้ออาจารย์แปดสองหกโอ้
ครับก็สรุปนะครับท่านผู้ชมเลขถูกอาจารย์
ลงมาชัดนะ อะไรทูบอาจารย์
เลขทูบสี่สามสอง
สี่สามสอง
อาจารย์หัน
ฝาเอ็มร้อยแปดสองหก
แปดสองหก
อ่า
อาจารย์หันมาทางนี้นิดนึงครับ
อันนี้เป็นเลขทูบกับเลขฝาเอ็มร้อย
ครับ
ที่อาจารย์มาแก้บนวันนี้ที่ใครจะไปเพื่อนบ้าน ไปฮานอย หรือไปอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เราเนาะตามกาลเวลาของมัน ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คิดซะอย่างนี้ทำใจให้สบาย เราไม่ต้องอันนี้อาจารย์ก็ต้องขอโทษวันนี้ที่ที่ทำให้ลูกศิษย์ผิดหวัง แต่ยังไงสี่ก็ของอาจารย์ก็ยังมาอยู่เนาะ
ครับ
ยังไงเราก็ยังเดินอยู่สี่ปักหลักสี่
ลักสี่
ก็ลองวันหน้า
เลข
FC
เลขที่เข้ารอวันหลุดครับอาจารย์เลขที่หลุดยังรอวันเข้าเสมอ
ใช่ ก็ถือว่าไม่ห่าง ถ้าถามว่าห่างบ่มันก็บ่ห่างเลยเนาะ
ครับ
ก็ยังว่าขี้หัวกิน
ที่หัวกินจังหวะ
FC ก็ให้กำลังใจอาจารย์เสมอครับอาจารย์ครับ
อ่าไม่เป็นไรต้องลองวันหน้าเนาะ
FC ก็ ให้กำลังใจกันเนาะ
เลขก็เข้ามาเยอะแล้วเข้ามาบ่อย ก็มีหลุดบ้างไม่หลุดเป็นเรื่องธรรมดา มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง อืม
อาจารย์นะ
ไม่ได้เนาะ
แปดงวดติดครับ
แต่ปกตินะ
แปดงวดติด
หลุดลวด เออหลุดงวดที่เก้า
อืม
งวดเดียว
ใช่
ครับ
สามสองแปดสองหก
สี่สามสองแปดสองหกอ่ะ
สี่สามสองเป็นเลขทูปนะครับ ที่อาจารย์จุด
สี่สามสองอาจารย์จุดบอกว่าเลขทูปปู่ท้าวเวสสุวรรณนั่นนะจุด
ใช่ จุดท้าวเวสสุวรรณได้สี่สามสอง อันนี้ก็จะเป็นเลข อ่า เลขฝาเอ็มร้อยเนาะ
ครับ
ที่อาจารย์แกะออกมากินเมื่อกี้
เป็นแนวทางนี้ไปเที่ยวก่อนเด้อ FC ยัง
อ่าแนวทางไปเที่ยวแต่ว่าหวยไทยยังไม่ได้เด้อ
อย่าไปบอกว่าเป็นหวยไทยก่อนเด้ออาจารย์ยังไม่
อ่า
ในส่วนของเอ่อ
ไม่ปล่อย
ยังไม่ปล่อย
รัฐบาลไทยเนาะอาจารย์ก็สินัด
หวยไทยก็รอก่อน อาจารย์ถึงเวลาอาจารย์จะปล่อยให้เอง
บ่กำหนดมือนะครับท่านผู้ชม
อาจารย์ว่าจะนั่ง
นี่
สำหรับ
สมาธิเด้อ
นะคุณ
ลูกศิษย์
FC
ของอาจารย์
ลูกหา
อืม
เกต
ที่มาหาอาจารย์ ตอนนี้ก็เงียบเงียบๆคนอยู่
อ่า
มาช่วงนี้ที่สะดวกนะครับ
อืม
ถ้าใครจะมาหาอาจารย์ก็มาช่วงนี้จะสะดวก
อาจารย์ก็
เพราะว่า
อืม
หวยเพิ่งออกไปคนจะไม่ค่อยมีเยอะ
อืม
ครับ
แต่ถ้าใกล้ๆวันหวยออกคนจะเยอะ
อืม
อ่า
หรืออย่าอย่าฝ่ามากก็ได้ครับท่านผู้ชมรออีกจากสามสี่มื้อ
เออแมน
เพื่ออาจารย์เพิ่นสิ
นั่งสมาธิ
ไปสู่สมาธิ
นั่งสมาธิแล้วก็บ่สิบ่เสียเที่ยวเนาะ
ให้ แมน
มาได้เลขด้วย
เออเพื่ออาจารย์สิเขียนให้ไปก่อนเลยก็ได้เด้
แมน
อืม
ถ้าใครมาหาอาจารย์ก็ถ้าใจดี
อืม
ก็จะมีการเขียนให้กระซิบไปก่อน
นานละแล้ววันนี้อาจารย์ใจดีเลยยังครับ
นั่นแหละ
เลขขากล้อง
เลขขากล้องด้วยเอ้ยอยาตรงกับเลขอาจารย์เอาละ
ไหนเลยขากล้อง
จุดอะไร
ขากล้องผมนี่แล้ว
ไหนแล้วมันอยู่ไหนอะ
จาก
สามแล้วครับเรามีคำสา <laughs> ว่าเอาได้แบบนี้
นะนั่นไง เห็นอยู่
เอาเอาให้อาจารย์นั่งสมาธิก่อนครับเพราะอาจารย์ยังไม่ได้นั่งเลยครับอ่ะ
ครับก็ให้อาจารย์ให้โอกาสให้เวลาอาจารย์เนาะ
เพออาจารย์จะไม่ปล่อยแบบเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ
นะครับผมได้นั่งสมาธิ
มันจะ
นะครับผม
จะจะเพี้ยนเนาะครับเนาะ
จะเพี้ยน
ใครจะเพียรต้องนั่งดีๆ
จะเพี้ยน
นั่งสมาธิแบบเน้นๆเลยอาจารย์
ก็ใจเย็นๆ เนาะ
ครับผม
อืม
รอชม
รอชมต่อไป
ก็งวดนี้อาจารย์จะมอบทีเด็ดให้
อืม
ทีเด็ดแล้วก็อยากให้เม็ดเดียวด้วยซ้ำไป ก็คือเหมือนที่เคยให้ตั้งแต่ก่อน แต่ก่อนอาจารย์ไม่เคยให้หวยเยอะนะ แต่ก่อนให้เม็ดเดียวก็ออกเม็ดเดียวเลย แต่งวดนี้ก็คืออาจารย์อยากให้เหมือนที่เคยให้ เน้นตัวเดียวเหมือนงวดศูนย์เก้าใช่ไหมเก้าศูนย์เน้นตัวนั้นก็คือออกตัวนั้น ก็คืออยากให้แบบนี้ต้องขอให้ลูกศิษย์ลูกหารอก่อนใจเย็น
ครับผม
พิมพ์คำว่ารอก่อนเด้อ
ๆพิมพ์คำว่ารอกดไลค์กดแชร์ออกไปอ่าแล้วก็ใครที่รอคอยงวดหน้าสัญจรสงขลาเนาะอาจารย์ก็จะมอบให้ตอนนี้กำลังเติมพลังจิต เติมพลังจิตแล้วก็พลังกายเต็มที่งวดนี้เจอกันแน่นอน
ครับผม
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สรุปอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์
ครับอาจารย์ครับผม
อาจารย์ครับเอาเอาสรุปอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์
อ่าเลขที่เขียนไว้เนาะ
เลขทูปนะครับ
ตัวนี้เป็นเลขทูบที่อาจารย์มาจุดแก้บนแล้วก็ อ่าเลขฝาเอ็มร้อยเราก็เขียนฝากแนวทางรายวัน
ฝากเอ็มร้อยครับ
ครับ
แล้วก็หวยลาวไปเนาะ
ครับผม
อ่าฝากเป็นแนวทางรายวัน
เป็นแนวทางเด้อ FC อ่ะ.